ความหวังดีแก
ท้องฟ้าตอนเย็นวันนี้ค่ะ ขอเตือนเพื่อนๆด้วยความหวังดีนะคะเนี่ย เก็บข้าวเก็บของให้ดีนะคะ
ขึ้นชั้นสอง
ขึ้นชั้นสองเลยค่ะ นี่ดู น่ากลัวแค่ไหน มืดมาก
ตัวไล่จังหวัดอะไรเลย
ตก หนักมากเลยค่ะเนี่ยดู
จังหวัดตาก จังหวัดตากลำปางลำพูน
ท้องฟ้าดำมากเลย ที่บ้านเราก็หนักเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำท่วมจนท่อระบายไม่ทันเลย แล้วของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ นะคะ เห็นสีอย่างนี้ไหมคะเนี่ย มืด ทั้งหนักทั้งมืด
มองไปทางภาคเหนือเนี่ยจังหวัดทางภาคเหนือ
น่ากลัวจริงๆค่ะ เนี่ย ยิ่งมองไปทางภาคเหนือนะคะ โอ้โห หนักแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ ถล่มทลาย หนักแค่ไหนคะ โอ้ย น่ากลัวจริงๆเลยค่ะ เมฆดำอย่างนี้ ระวังน้ำท่วมบ้านด้วยนะคะ